สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคน ล่าสุดนั้น HTC ได้ปล่อยภาพโฆษณาของมือถือเรือธง ซึ่งก็คือ HTC One เอ็ม สิบ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และได้มีการคาดการณ์ค่ะว่า HTC One เอ็ม สิบ นั้นจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนมีนาคมที่กำลังจะถึงนี้ และจากภาพโฆษณาล่าสุดจะเห็นได้ว่า ตัวเครื่องของ HTC One เอ็ม สิบ จะมีบอดี้ที่ทำมาจากโลหะค่ะ และเมื่อดูจากคำว่า hashtag power of ten ซึ่งทาง HTC ใช้ภาพโฆษณาดังกล่าว คาดว่า HTC One เอ็ม สิบ นั้นจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปดสองศูนย์ ซึ่งในเรื่องของสเปคของตัวเครื่อง ตอนนี้รู้เพียงแค่ว่า HTC One เอ็ม สิบ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียดแบบ Quad เอช ดี ค่ะ แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องถ่ายภาพความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่ใช้เทคโนโลยีแบบ Ultra Pixel พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี แบบ Dual Tone รองรับการสแกนลายนิ้วมือค่ะ และจะมีให้เลือกใช้งานทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ได้แก่สีขาว สีเงิน และสีดำนั่นเองค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ